แจ้งข่าวเงินเข้าแล้วครับที่แอปเป๋าตังสำหรับโครงการเราชนะงวดสุดท้าย 1,000 บาท เข้าแอปเป๋าตังเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 64 ครับผมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปชมพร้อมกันเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผม Mainy Channel ครับคลิปนี้แจ้งข่าวเงินเข้าแล้วครับที่แอปเป๋าตังสำหรับเงินโครงการเราชนะงวดสุดท้าย 1,000 บาทเข้าแอปเป๋าตังเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันที่ 27 พฤษภาคม 64 ครับผมรายละเอียดเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมสำหรับโครงการเราชนะนะครับงวดนี้เป็นงวดสุดท้ายแล้วสำหรับแอปเป๋าตังที่จะได้รับเงิน 1,000 บาทนะครับซึ่งในพฤหัสที่ผ่านมานะครับ 20 พฤษภาคมก็จะรับไปแล้ว 1,000 บาทแล้วก็พฤหัสนี้ก็ได้ 1,000 บาทนะครับวันที่ 27 พฤษภาคม 64 อีก 1,000 บาทเป็นงวดสุดท้ายนะครับผมรวมเป็น 2,000 บาทนะครับก็เงินงวดนี้ก็สามารถรวมกับยอดเก่าๆนะครับใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 นะครับผม โอเคสำหรับการโอนเงินเราชนะเข้าแอปเป๋าตังนะครับงวดนี้งวดสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและก็บัตรประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ เราชนะก็จะมีการโอนเงินเข้ามาเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จะมีโอนในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 64 1,000 บาทแล้วก็ศุกร์ที่ผ่านมาได้รับไปแล้ว 1,000 บาทนะครับรวมเป็น 2,000 บาทเช่นเดียวกันสำหรับโครงการเราชนะในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือกลุ่มพิเศษที่ได้รับสิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชนนะครับก็จะรับเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ศุกร์ที่ผ่านมาแล้วก็พรุ่งนี้นะครับอีก 1,000 บาทวันศุกร์เนาะอีก 1,000 บาทเป็นงวดสุดท้ายใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 เช่นเดียวกันครับ อีกกลุ่มนะท่านผู้ชมก็คือกลุ่มม.33 เรารักกันนะครับท่านผู้ชมกลุ่มนี้ก็ได้รับสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังเช่นเดียวกันนะครับจำนวนเงินอยู่ที่ 1,000 บาทนะครับครั้งที่ 2 ในวันจันทร์นี้นะครับผมจันทร์ที่ 31 พฤษภาคม 64 1,000 บาทซึ่งได้รับอยู่ก่อนแล้วเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะคือจันทร์ที่ 24 พฤษภาคม 1,000 บาทนะครับรวมเป็น 2,000 บาทใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 เช่นเดียวกันนะครับผม เรามาดูเงื่อนไขเพิ่มเติมเนาะเงินวงเงินนี้นะครับทั้งหมดนะครับไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะครับผมแล้วก็สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์เดิมเท่านั้นไม่มีการเปิดลงทะเบียนใหม่นะครับแล้วก็ไม่มีการกดยืนยันการได้รับสิทธิ์นะครับก็คือเงินเข้าทันทีเลยวงเงินเข้าให้อัตโนมัตินะครับเป็นการเติมวงเงินเข้าไปอีก 2,000 บาทแล้วก็สามารถทยอยใช้จ่ายได้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 ทุกสิทธิ์นะครับที่ได้รับวงเงิน 2,000 บาทนี้นะครับท่านผู้ชมมาดูความคืบหน้าสำหรับโครงการเยียวยาเนาะในช่วงที่จะเกิดขึ้นเป็น 4 โครงการด้วยกันที่จะดำเนินการในช่วงกรกฎาคมนะครับถึงธันวาคม 64 ซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาและก็จะนำเข้าสู่ครม.หรือคณะรัฐมนตรีในสัปดาห์หน้านะครับซึ่งก็ได้แก่โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับระยะที่ 3แล้วก็โครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษก็คือผู้ที่ได้อยู่ในกลุ่มพิเศษแล้วก็ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนนะครับ2กลุ่มนี้ที่มีรายละเอียดเพิ่ม เข้ามาอยู่ก่อนแล้วก็คือจะได้รับเงินช่วยเหลือนะครับเดือนละ200 บาทตั้งแต่เดือน กรกฎาคมจนถึงธันวาคมนะครับก็6เดือนด้วยกัน7 8 9 10 11 12นะครับ6เดือนด้วยกันที่จะได้รับเงินค่ารูดซื้อสินค้าเดือนละ200 บาทนะครับสำหรับโครงการที่1แล้วก็โครงการที่2นะครับสำหรับโครงการที่3ก็คือโครงการคนละครึ่งระยะที่3หรือว่าโครงการคนละครึ่งเฟส3นั่นเองซึ่งก็จะมีการนำเข้าครม.สัปดาห์หน้าเพื่อที่จะกำหนดระยะเวลาในการลงทะเบียนวันที่เปิดลงทะเบียนการเงื่อนไขต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็ต้องคอยติดตามข่าวกันด้วยเนาะรวมถึงโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้ก็เป็นอีกโครงการหนึ่งที่จะมีการเยียวยาในครั้งนี้ก็คือเป็นการกระตุ้นการใช้จ่ายเนาะยิ่งใช้ยิ่งได้รายละเอียดเรามาชมกันอีกครั้งหลังจากที่ครม.อนุมัตินะครับผมโอเคท่านผู้ชมแล้วก็มีเงื่อนไขเพิ่มเติมอีกว่า4โครงการนี้นะครับก็คือโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ถือบัตรคนจนโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิผ่านบัตรประชาชนแล้วก็โครงการคนละครึ่งโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้4โครงการนี้สามารถเลือกได้1คน1สิทธิ์เท่านั้นนะครับจากข้อมูลเบื้องต้นเนาะซึ่งรายละเอียดเราจะมาคุยกันอีกคลิปนะครับท่านผู้ชม รอความคืบหน้าของที่ประชุมครม.ก่อนนะครับโอเคท่านผู้ชมก็แจ้งข่าวกันเนาะสำหรับเงินเข้าแล้วนะครับแอปเป๋าตังเราชนะงวดสุดท้าย 1,000 บาทวันที่ 27 พฤษภาคม 64 ใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 64 รวมถึงกำหนดการที่จะโอนเงินเข้ามาอีก2สิทธิ์เนาะก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนนะครับ บัตรประชาชนแล้วก็แอปเป๋าตังสำหรับม.33 เอาละกันเนาะโอเคท่านผู้ชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ข่าวสารดีๆที่ถูกต้องแบบนี้ให้เผยแพร่ออกไปนะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมท่านอื่นด้วยครับผมลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้กับกระผม Mainy Channel ครับและพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับสวัสดีครับ